สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการ เขียนโปรแกรมเกี่ยวกับ การตั้ง จับเวลานะครับ เพื่อที่จะให้ ทุกคนเนี่ยได้นำไปใช้ในการสร้างเกมนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามีการทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ให้เตรียมตรงนั้นไว้นะครับ จากนั้นให้เพิ่มโค้ดเข้ามานะ ก็ให้ไปที่ Event นะครับ อันนี้ก็คือสร้างโค้ดใหม่ขึ้นมาเลยนะ โอเค เมื่อกดธงเขียวนะครับ จากนั้นก็คือการเซตค่านะครับ หรือว่าเป็นการสร้างตัวแปรนะ ไปที่ variable นะครับ make a variable นะครับ ก็คือการสร้างตัวแปร ตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าจะภาษาไทยก็ได้นะ ตรงนี้เนี่ยผมจะตั้งเป็น time นะครับ e นะครับอ่ะประมาณนี้ก็กดโอเค จากนั้นนะครับเรามาทำการ ตั้งนะครับว่าเราต้องการให้นับถอยหลังหรือว่านับจากศูนย์ไปหนึ่ง สอง สามนะครับ อ่ะผมจะเซตเป็นเอาเซตมาก่อนนะครับ โอเคตัวนี้แล้วก็สิ่งที่บางคนอาจจะลืมนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตรงนี้นะ ให้เป็น time นะครับ โอเค ต่อไปนะครับตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะนับถอยหลังหรือว่า นับเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ ของผมจะ ตั้งเป็นนับถอยหลังนะครับ ก็เป็นยี่สิบนะ โอเคยี่สิบนาทีอ่ะยี่สิบวินาทีนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเป็นคำสั่งที่สามนะครับ ก็คือเป็นอยู่ใน control นะครับ ตรงนี้หลายๆคนเนี่ย อาจจะ ไปเอา repeat อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับ ก็ให้ทุกคนไปเอาที่ repeat until นะครับ บางคนเนี่ยเออทำไมไม่นับถอยหลังนะครับ บางคนไปเอาตัวนี้มานะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวนี้นะครับ repeat until ก็ จะกระทำจนกระทั่งเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้า repeat เนี่ยก็คือมีการ กำหนดว่าเป็นสิบหรือว่ายี่สิบ นะครับ ครั้งนะ อันนี้เนี่ยก็คือจะ ทำจนกว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับก็ให้เราไปที่ operator นะครับ เอาเท่ากับมานะครับ เอามาใส่ในช่อง repeat until นะ ต่อไปนะครับเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือการนำตัวแปรนะครับ ตัวแปร time นะครับ เมื่อ กระทำจนกระทั่ง เวลาเท่ากับศูนย์นะครับ เมื่อเวลาถึงศูนย์หรือของใครต้องการที่จะให้สิ้นสุดที่นับถอยหลังสิ้นสุดที่เท่าไหร่ก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการลดค่านะครับ สมมติ อ่ายี่สิบ ใช่ไหมเราจะให้มันลบนะครับ ก็ใช้เป็น change ตัวนี้เข้ามานะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็น time นะครับเหมือนเดิม ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราอยากให้นับถอยหลังนะครับทีละหนึ่งเนี่ยก็ให้ใส่เป็นลบหนึ่งนะ หรือว่าของใครเป็นทีละสองก็ใส่ลบสองทีละห้าก็ใส่ลบห้านะครับ ประมาณนี้นะ อ่าต่อไปนะครับเป็นอีกส่วนส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นในส่วนของการ control นะครับ อ่าก็ตรงนี้เราจะให้มัน อ่า ชะลอเป็นหนึ่ง second นะครับ หรือว่าหนึ่งวินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้เป็นหนึ่งนะ โอเค ต่อไปก็ลองทดสอบดูนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อ่ะกดธงเขียว โอเคนะครับ ก็ถือว่านาฬิกาของเราเนี่ยได้นับถอยหลังไปแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้นะครับในการสร้างเกมหรือว่าสร้างสื่อของเราได้นะ โอเคนะครับ ก็วันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันที่ซันสร้างสื่อครับ สวัสดีครับ